นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเรียนคาบเมื่อกี้สนุกไหมเอ่ย
สนุก
คาบนี้ก็เป็นคาบสุดท้ายก่อนจะไปทานข้าวนะคะหิวกันหรือยังคะ
หิวแล้ว
ถ้าหิวแล้วนะคะ ต้องตั้งใจเรียนคาบนี้ของคุณครูให้ดีๆนะคะ แล้วคุณครูจะปล่อยไปทานข้าวให้เร็วๆ
โอเคครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็มีข้อตกลงในชั้นเรียนนะคะ มาให้นักเรียนปฏิบัติตามด้วยกันค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันอ่านนะคะ ข้อที่ 1ค่ะ
นักเรียนมีข้อสงสัยให้ยกมือถาม
ข้อที่ 2ค่ะ
นักเรียนมีความซื่อสัตย์ในการทำกิจกรรมต่าง
ข้อที่ 3ค่ะ
ๆ นักเรียนช่วยกันรักษาสื่อและอุปกรณ์ในการเรียน
แล้วข้อที่ 4ค่ะ
เมื่อทำกิจกรรมใดๆเสร็จในแต่ละกลุ่มยกธงประจำกลุ่มแล้วพูดคำว่าเฮ้
ไหนลองพูดคำว่าเฮ้หน่อยสิคะ ตอนนี้ยังเหลือพลังงานอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนทำก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างสัตว์ชนิดต่างๆที่นักเรียนชื่นชอบมานะคะ โดยคุณครูจะมีบัตรคาบนะคะ คือสีฟ้าจะเป็นเด็กผู้ชายค่ะ ส่วนสีชมพูจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ให้นักเรียนหยิบคนละบัตรคาบนะคะ มาติดในกระดานของคุณครูนะคะ
แถวต่อไปเชิญเลยค่ะ แมวทั้งหมดที่นักเรียนชอบกี่คนคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
สุนัขค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
หนูค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
และกระต่ายค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
นักเรียนคิดว่าการที่คุณครูสำรวจข้อมูลตรงนี้นะคะ สามารถนำไปเขียนเป็นตารางสองทางได้ไหมคะ
ได้
ก่อนที่จะเป็นตารางสองทาง นักเรียนเคยเรียนตารางทางเดียวมาแล้วใช่ไหมคะ
เคยแล้ว
ตารางทางเดียวมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
มีหัวตารางแล้วก็
ข้อมูลตารางสองทางก็จะเหมือนกับตารางทางเดียวนะคะ ซึ่งจะมีข้อแตกต่างก็คือ ตารางสองทางจะแบ่งข้อมูลเป็นสองชนิดนะคะ แบบนี้เลย คุณครูก็จะพามานำข้อมูลที่ติดไปเมื่อกี้นะคะ มาเขียนในตารางสองทางค่ะ ให้นักเรียนช่วยกันนับนะคะว่า แมวมีเด็กที่เป็นผู้ชายนะคะ ชอบกี่คนคะ
หนึ่ง
หนึ่งคนนะคะ แล้วเด็กผู้หญิงเหรอคะ
หกคน
หกคน รวมกันเป็นกี่คนคะ
เจ็ดคน
เจ็ดคนนะคะ มีนักเรียนคนไหนที่อยากจะอาสามาเขียนให้คุณครูไหมคะ
ไก่ครับ
ให้ค่ะ ให้คนละข้อเลยนะคะ ข้อที่เหลือเตรียมตัวเลยนะคะ สุนัขค่ะ เด็กชายมีสามคน ให้โอกาสเพื่อนๆได้ จับมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม เด็กหญิงมาริกา เฮ้ย ไหนมาดูคำตอบของเพื่อนนะคะว่าจะถูกไหม
สี่
เด็กผู้หญิงค่ะ รวมเป็นกี่คนคะ
หกคน
หกคน ถูกต้องไหมคะ ให้ไปสอง ไหน จับมือ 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 จับมือตัวเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม มันซ้ำคนเดิม เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้คะแนน เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ห้า ราชินี บวกกันเป็น 2 คะแนน ไหน หนึ่ง สอง สาม เด็กชาย 28 ก็จะอ่านจากซ้ายมาขวานะคะ แล้วก็แนวนอนและแนวตั้งต้องสัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่น สุนัขมีเพศชายนะคะ ชอบกี่คนคะ
หนึ่งคน
สุนัขนะคะ แล้วก็กระต่ายล่ะคะ เพศหญิงชอบกี่คนคะ
ห้าคน
มีนักเรียนคนไหนที่สงสัยในเรื่องนี้ไหมคะ หรือว่าไม่เข้าใจคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่เข้าใจนะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปทำกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ กิจกรรมก็จะมีชื่อว่าอะไรคะ
เปิดแผ่นป้ายอยากได้คำตอบ
แถวต่อไปค่ะ เตรียมตัวเลยค่ะ การเล่นเกมของครูนะคะ คุณครูก็จะมีแผ่นป้ายให้ 5 แผ่นป้ายนะคะ จะให้แต่ละสีนะคะเลือกแค่หนึ่งแผ่นป้าย แล้วคุณครูก็จะเปิดคำถามบนกระดานนะคะ จากนั้นคุณครูจะให้ใบกิจกรรมประกอบการตอบคำถามนะคะ คนละกลุ่มละหนึ่งใบขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โดยเกณฑ์การให้คะแนนของคุณครูนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็คือตอบถูกจะได้กลุ่มละ 2 คะแนนค่ะ แล้วก็วิธีการตอบของคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนเขียนบนกระดานนะคะ แล้วก็วิ่งออกมาด้านหน้านะคะ กลุ่มไหนที่วิ่งออกมาเป็นกลุ่มแรกนะคะ จะได้สุ่มไม้ไอติมของคุณครูนะคะหนึ่งไม้ แล้วก็คำตอบต้องถูกต้องด้วยนะคะ พร้อมกัน พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไหนสีไหนอยากสุ่มก่อน สีเหลือง สีเหลืองหมายเลขไหนคะ สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีนักเรียนชอบมากกว่า 45 คนค่ะ
นกจ้า นกจ้า
ผีแล้วก็เสื้อเหรอ
ไหนโชว์คำตอบให้เพื่อนๆดูค่ะ
เป็น
ผีเสื้อครับ
โอ้ มันไม่มีแพงได้ไง
คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ
นก ผีเสื้อ
กลุ่มสีชมพูมากลุ่มแรกนะคะ ก็จะได้สุ่มไม้คะแนน แล้วก็รับไปกี่คะแนนคะ สอง แล้วก็กลุ่มสีเหลืองสามารถหยิบคะแนนได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สัตว์ชนิดใดที่นักเรียนชอบมากที่สุดค่ะ ฟังก่อนนะคะ จะให้โอกาสเพื่อนๆได้ตอบคำตอบของตัวเองไหมคะ
ไม่ ไม่แข็งแรงค่ะ
สีแดงตอบว่าอะไรคะ
ผีเสื้อ
สีเขียวเหรอคะ
ดีเด้ค่ะ ดีเด้
ตอบจริงใช่ไหมคะ
ผีเสื้อ
ตอบผีเสื้อแต่เป็นดีเด้ค่ะ
จะบอกว่าผีเสื้อ สีฟ้าเหรอคะ
ผีเสื้อ
สีเหลืองเหรอคะ แต่ว่ามีกลุ่มสีฟ้าที่ออกมาเป็นกลุ่มแรก แสดงว่าได้สุ่มกี่ไม้คะ
สอง
หนึ่งไม้ เพราะว่าได้คะแนนด้วย 2 คะแนน มารับคะแนนเลยค่ะ ที่เหลืออีก 2 คะแนนนะคะ มาหยิบคะแนนได้เลยค่ะ หนึ่ง ส 2 3จำนวนนักเรียนชายที่ชอบนกเอี้ยง ไหนโชว์คำตอบให้เพื่อนๆดูค่ะ สีแดงคืออะไรคะ37นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ ถูก รับคะแนนกลุ่มละ2คะแนนค่ะแล้วก็สีเหลืองได้อีก1ไม้ค่ะ แลกกันไหม2คะแนนนะคะ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะคะ1 2 3 1 2 3สัตว์ชนิดใดบ้างที่นักเรียนชอบน้อยที่สุดนะคะชอบน้อยที่สุดนะไหนโชว์คำตอบให้เพื่อนๆดูหน่อย จระเข้นะคะวิ่งออกมาแล้วจระเข้นะคะ ไหนดูกระดานคำตอบหน่อยค่ะ ตอบถูกทุกกลุ่มไหมคะ ได้กี่คะแนนคะ กลุ่มไหนวิ่งออกมาเป็นกลุ่มแรกคะ เหมือนมันจะออกมาพร้อมกันใช่ไหมคะ งั้นคุณครูให้สุ่มสองสีเลยไหม โอเค ได้
ไม่ยังพร้อมกันเลย
ได้กี่คะแนนนะคะ2คะแนนนะคะ เป็นไงกันบ้างเมื่อกี้ได้วิ่งแล้วมีเหงื่อออกกันไหมออกค่ะรถไฟฟ้ามหาสนุกนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมีใบสถานการณ์ให้กลุ่มละ1ใบนะคะ แต่ว่าสถานการณ์นั้นจะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็จะมี ตารางสองทาง แล้วก็ประกอบด้วยคำถามหลังป้าย3คำถามนะคะ ให้ตัวแทนมารับได้เลยค่ะหนึ่งคนนะคะ นี่เป็นมาแล้วนะคะ โดยคุณครูจะมีเวลาให้ทำเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนตารางสองทางให้องค์ประกอบให้ครบทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใน 5 นาทีนี้ นักเรียนต้องตอบคำถามไปด้วยนะคะ3ข้อค่ะ ซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนของครูมีดังนี้ค่ะนักเรียนช่วยกันอ่านก่อนนะคะ
เขียนตารางสองทางได้ถูกต้องครบถ้วนได้5คะแนน
ข้อที่2ค่ะ
เขียนตารางสองทางถูกต้องแต่ไม่ครบถ้วนได้4คะแน
ข้อที่ 3ค่ะ
ตอบคำถามถูกต้องได้ข้อละ1คะแนน
ข้อที่ 4ค่ะ
ตอบคำถามเสร็จกลุ่มแรกได้สุ่มไม้คะแนน3ไม้
ข้อที่ 5ค่ะ
ตอบคำถามเสร็จกลุ่มที่2ได้สุ่มไม้คะแนน2ไม้
แล้วกลุ่มที่เหลือที่ทำเสร็จกลุ่มที่ 3 และ 4 5นะคะ ก็จะได้สุ่มไม้กี่คะแนนกี่ไม้คะ
1ไม้
หนึ่งไม้นะคะ อย่าลืมทำคำถามสามป้ายด้วยนะคะ สมาชิกในแต่ละสีช่วยกันทำได้เลยนะคะ
มกรา
อันนี้มีการแก้คำตอบนะคะแสดงว่าเป็นสีเหลือง เย้ อ่านตรงตารางได้เลย อ่านตาราง
ชื่อตารางครับจำนวนผู้เข้าใช้บริการจำนวนรถไฟฟ้า BTS ในเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษา
ต่อไป
มีเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา
อ่ะ
รวมรวม
แบบนี้ไม่ได้คะแนน
รวมก็แก้
เดี๋ยวคุณครูมาหาวิธีการให้คะแนนทีหลังร่วมกับนักเรียนนะคะ
โอเคค่ะ
เชิญนำเสนอต่อได้เลยค่ะ
เดือนมกรามีชาย 245 มีหญิง 185 รวม 1430 กุมภาชาย 57 หญิง 235 รวม 292
ค่ะ
มี
คำถามค่ะคำถามค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ เดือนใดที่มีเพศหญิงมาใช้บริการรถไฟฟ้า BTS มากที่สุดนะครับ คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่สองนะครับเดือนมีนาคมมีจำนวนคนที่มาใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ทั้งหมด 291
290 คนครับ
ถูกต้องนะคะ รวมกับเมื่อกี้บวก3เป็นกี่คะแนนคะ
7คะแนนครับ
ค่ะจำนวนผู้ที่มาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ผู้ชาย 240 หญิง 137 รวม 377 เดือนมิถุนายน ชาย 257 หญิง 25 รวม 282 เดือนกรกฎาค ม ชาย 35 หญิง 186 รวม 221 และในเดือนสิงหาคม ชาย 29 หญิง 201 รวมเป็น 230 รวมจำนวนผู้ชายที่มาใช้บริการทั้งหมดนะคะ 561 คน ส่วนผู้หญิง 549 คน รวมทั้งสิ้น 1,210 คนค่ะ
เรามาดูการตอบคำถามสามคำถามค่ะ
ครับคำถาม
1,100
1,110 คน
ถูกไหมคะ
เลขหนึ่ง
ถูกครับ
เลขหนึ่ง
หนึ่ง
เขาอ่านผิดหรือเปล่า
ไหน
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อ๋อเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะตอบคำถามได้เลยค่ะ
คำถามนะครับเดือนใดที่มีเพศชายมาใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูมากที่สุดนะครับคือเดือนมิถุนายน
ถูกต้องไหมคะ ถูก ข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองนะคะ เดือนพฤษภาคมมีจำนวนคนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูกี่คน ตอบ 377 คนค่ะ
ถูกต้องนะคะ ข้อที่สามค่ะ
และข้อที่3นะครับจำนวนคนที่มาใช้บริการเดือนมิถุนายนมากกว่าเดือนสิงหาคมอยู่กี่คนครับผมตอบนะครับเดือนมิถุนายนนะครับมากกว่าเดือนสิงหาคมนะครับ52คนครับ
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ กลุ่มนี้ทำได้คะแนนเต็มเลยนะคะ ได้กี่คะแนนคะ หยิบที่กล่องคะแนนได้เลยค่ะ เริ่มค่ะ
ไป ไป เร็วเร็วเร็ว
พอแล้วกลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งลงนะคะ เมื่อกี้กลุ่มไหนเสร็จกลุ่มแรกคะ แต่ว่าเมื่อกี้คุณเห็นชมพูนั่งรอ สีเขียวนะคะที่เหลือก็ตามลำดับเลยอ่ะ คนที่หน้าเขียวนะคะลุกขึ้นมาหยิบกล่องเองค่ะ ค่ะ ทำทั้งตารางสองทางแล้วก็การตอบคำถาม ถูกต้องทั้งสามข้อนะคะ ได้กี่คะแนนคะ รับที่กล่องได้เลยค่ะ เริ่มค่ะ
ไป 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 เร็วเร็วเร็ว
พอแล้วกลุ่มไหนเสร็จแล้วนั่งลงนะคะ เมื่อกี้กลุ่มไหนใส่กลุ่มแรกคะ แต่ว่าเมื่อกี้คุณเห็นชมพูนั่งรอ สีเขียวนะคะที่เหลือก็ตามลำดับเลย คนที่หน้าเขียวนะคะลุกขึ้นมายืนบอกตัวเองค่ะ ดูนะคะว่าอันนี้สีอะไรคะ สีชมพูทำถูกต้องไหมคะ ถูกต้องนะคะปรบมือให้ตัวเองค่ะ กลุ่มสีเขียวทำถูกต้องไหมคะ ปรบมือค่ะ สีอะไรคะ
ผิด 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 ได้สีแดง ได้สีแดง
ฟ้าทำถูกไหมคะ
สีฟ้ากลับหัว
เราต้องแก้ตรงไหนคะ
ตรงนี้มาไว้ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้ไว้ตรงนั้น ตรงนั้นไว้ตรงนี้ครับ
แบบนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ไว้ตรงนั้นครับ
ต่อไปค่ะ ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกต้องนะคะ สีสุดท้ายค่ะ ถูกต้องไหม ถูก
ถูกครับ
อาจจะมีอยู่กลุ่มที่อาจจะทำไม่ถูกต้องนะคะ งั้นเกณฑ์การให้คะแนนของคุณครูก็คือกลุ่มแรกได้สุ่มกี่ไม้คะ
สามไม้
กลุ่มที่สองล่ะคะ
สองไม้
กลุ่มที่เหลือได้กี่ไม้คะ
หนึ่งไม้
งั้นมาสุ่ม
ไม่ได้สักไม้
แต่ว่า
ผิดครับ ไม่ได้สุ่มครับ
คุณครูจะให้สุ่มแต่ว่ากลุ่มที่ทำถูกคุณครูจะบวกให้กี่คะแนนดีคะ
3 คะแนน
หนึ่งเพื่อนชูสองนิ้ว
สาม
บอกสู้ๆครับ
เป็นกลุ่มที่ทำถูกต้องนะคะ ได้2คะแนนบวกเพิ่มมาแล้วกัน เดี๋ยวให้เวลาสีฟ้านับคะแนนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแก้วอาจจะไปอยู่กับสีแดงเนาะ อันนี้ต่อไปสิคะ
46
สีฟ้าค่ะ
28ค่ะ
28สีชมพูค่ะ
41
สีเขียวล่ะคะ
31
สีแดงค่ะ สีแดงเบาเนาะแต่ทุกกลุ่มก็เล่นเกมกันเก่งทุกกลุ่มเลยเนาะก็ปรบมือให้ตัวเองค่ะ ใครได้คะแนนเยอะที่สุดคะ
กลุ่มสี
เหลือง เก่งมากๆเลยค่ะก่อนที่คุณครูจะพาจบภาพในคาบนี้นะคะ มาสรุปความรู้อีกนิดนึงนะคะ ในตารางสองทางมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
มี
สองทางจะแบ่งข้อมูลเป็นกี่ลักษณะคะ ทุกคนในวันนี้อ่านตารางสองทางกันเป็นแล้วใช่ไหมคะ
เป็น
มั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจ
งั้นปรบมือให้ตัวเองค่ะ การสอนในคาบนี้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ